ผ่านวันวาน ภาคเพียร ครูผู้สร้าง ล้วนเส้นสายลายทาง ครูสร้างสรรค์ ผูกด้วยรัก ทอด้วยใจ สายสัมพันธ์ ครูปลูกปั้น กล่อมเกลา พราวพริมพราย สามสิบกว่าปีที่ครูคงค่า เกียรติครูงามสมสง่าสมความหมาย สอนศิษย์รุ่นสู่รุ่นทั้งหญิงชาย มีภูมิรู้คู่กายภูมิปัญญา สมดังคำเชิดชูครูผู้สร้าง พ่อครูเราศิษย์รักเพื่อนห่วงหา เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ทางศรัทธา หกสิบปีมุทิตากสินารัย จวบสามทศวรรษแห่งค่าของพระราชา สุดทางภาคเพียรของค่าของแผ่นดิน ครูผู้ทรงคุณค่า สู่ความภาคภูมิใจของข้าราชการครูผู้สร้างคน งานเกษียณอายุราชการครูโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์
ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้พากเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
ปณิธานเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่
สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง
ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ประวัติมุทิตาจิต นายสมพรมาศคำจันทร์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง
ประวัติการศึกษา
ให้ประกายยอมละลา
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาการบริหารศึกษา
ให้สวง คน
จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
หลงทาง หนทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม
ก้าวสู่ถนน หนทางสายหกสิบเอ็ด นี่คือผลความสำเร็จ
ประวัติการเข้ารับราชการ เข้ารับบรรจุ
ในชีวิตราชกา
ราชการเมื่อวันที่ สองกันยายน
ร
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ทำงานรับใช้
ที่โรงเรียนหนองพอกวิทยาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
ประชาชนมาตั้งเนิ่นนาน ถึงวันนี้
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ต้องจากกัน
ย้ายสับเปลี่ยนดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนน้ำใสวรวิทย์อำเภอพนมไพร
เพราะการ เกษียณ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ฝากคุณความดี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ที่เคยมี
ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย
ให้ไว้ เป็นทางให้ก้าวเดินไป
จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการสามสิบแปดปียี่สิบเก้าวัน
ถึงจุดหมายอยู่ที่ความเพียร
คติพจน์ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะอาจไม่มีพรุ่งนี้ให้เราทำ
สุขบ้างทุกบ้าง ให้เรารู้ไว้เป็นบทเรียนทำดีจึงมี
ประวัติครอบครัว
เกษียณ
คู่สมรส
เตือนใจ
นางอรวรรณมาศคำจันทร์
ให้ทุกๆคน
มีบุตรชายสองคน
ความภาคภูมิใจ
หนึ่ง นายณัฐพงษ์มาศคำจันทร์
ได้รับใช้ใต้
สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาเคมี
ฝ่าพระบา ท
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
ทำงานเต็มความสามารถ ถวายสัตย์
สอง
ปฏิญาณ
นายอนุพงษ์มาศคำจันทร์กำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่สี่
ตน ทำแต่ความดีไม่เคยมีแม้เรื่องหมองมน
ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เป็นบุญยิ่งใหญ่เหลือล้นได้เป็นคนของราชการ ก้าวสู่
คุณครูสมพรมาศคำจันทร์ ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์
หนทาง หกสิบเอ็ด
ท่านดำรงชีวิตโดยยึดหลักความพอเพียง
จากนี้ไม่มี
ท่านมีความชื่นชอบในด้านการเกษตรวิถีพอเพียง
ขอบเขต การที่
สามารถเพิ่มมูลค่าต้นทุนเดิมของวัตถุดิบทางธรรมชาติ
จะใช้ชีวิต
ให้เกิดความสวยงาม
ต่อจากนี้ในทางสร้างสรรค์
ทั้งทางกายและจิตใจ ปลูกฝังและบ่มเพาะส่งต่อประสบการณ์ให้แก่ศิษย์ ทำให้โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย มีแหล่งอาหารที่สะอาด ปลอดภัย แหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร และแหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้แก่ชุมชนและผู้ที่สนใจ นายพีรศักดิ์ เมธีจริยาภรณ์ ชื่อเดิมคำเภาโมห้างว่า เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นบุตรของพ่อพรหมา แม่หาโมห้างว่า อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลเปือย อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ โรงเรียนบ้านเปลือยครุสรรวิทยา ป ห้า ถึง ป เจ็ด โรงเรียนสุพรรณภูมิวิทยา ระดับ สี่ โรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ พิรุณวิทย์วัดกลาง หนึ่ง ภาคเรียน โรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพ มศห้า โรงเรียนบาลีเตรียมอุดมศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดมหาธาตุกรุงเทพ ปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาและวรรณคดีไทย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการสอน หนึ่ง สอนวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาที่ สองถึงสาม โรงเรียนกกตูมประชาสรรค์ อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร สอง สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาที่ สองถึงสาม โรงเรียนทุ่งหลวงพระพลาชัย สาม สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สอนวิชาพุทธศาสนาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า และหก โรงเรียนทุ่งหลวงพระพลาชัย สี่ สอนวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ อาจารย์หนึ่งโรงเรียนกกตูมประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร อาจารย์สองโรงเรียนทุ่งหลวงพระพาชัย ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ครูอันดับคศสาม โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย ประวัติการปฏิบัติหน้าที่ราชการพิเศษ หนึ่ง หัวหน้างานปกครอง หัวหน้างานแผนงาน หัวหน้างานสารบรรณสารสนเทศ หัวหน้างานพัสดุ โรงเรียนกกตูมประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษก สอง หัวหน้างานพัสดุ หัวหน้างานสารบรรณ หัวหน้างานแผนงานและสารสนเทศ โรงเรียนทุ่งหลวงพระพลาชัย สาม หัวหน้างานการเงิน หัวหน้างานเว้นรักษาการ หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลเชิดชูเกียรติครุสภาดีเด่น อำเภอสุวรรณภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด รางวัลครูผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษาจาก สกสค กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
สวัสดีครับ กระผมนายต้นตระกูลประทิน ในนามประธานนักเรียนและตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย ก็มีความรู้สึกใจหายนะครับ ที่อาจารย์ทั้งสี่ท่าน จะได้เกษียณอายุราชการไปจากโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย จากประสบการณ์ของตัวกระผมเองนะครับ ที่ได้เข้าศึกษาในโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงปัจจุบัน ก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของอาจารย์ทั้งสี่ท่านนะครับ ที่จะถ่ายทอดความรู้ความรักความอบอุ่นให้แก่ลูกศิษย์ทุกๆคนครับ เนื่องในวันเกษียณอายุราชการของอาจารย์ทั้งสี่ท่านนะครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก รวมถึงหลวงปู่วัดท่านเจ้าครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยของพวกเรา มาอำนวยอวยพรให้คณะอาจารย์ทั้งสี่ท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานสืบไปครับ พวกเราในฐานะลูกศิษย์ขอสัญญาว่าจะนำความรู้ทักษะ ศาสตร์และศิลป์ที่ได้จากอาจารย์มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมสืบไปครับ
สำหรับปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่ๆทั้งสี่ท่าน ก็จะเกษียณอายุราชการ ไม่ว่าจะเป็นพี่จักรีเชียงหอม พี่สมศักดิ์ภาคคำจันทร์ พี่สมพรอ่อนสองชั้น และก็พี่พีรพัฒน์มีคุณสุริยพรนะคะน้อง ในนามของคุณครูโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยก็ยินดีกับเส้นทางสายที่หกสิบเอ็ดของพี่ๆ พี่ๆจะได้วางพายนะคะจะได้พักผ่อน แต่ไม่ใช่ว่าหยุดสอน เพราะอาชีพของคุณครู ถึงแม้ไม่ได้มาโรงเรียนก็ยังเป็นคุณครู ทีนี้น้องก็ยินดีกับความสำเร็จ ที่พี่ๆมาถึงฝั่งฝันได้แล้วนะคะ พี่ๆจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆต่อไป
ครับในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยมีข้าราชการครู ที่จะเกษียณอายุราชการจำนวนสี่ท่าน โรงเรียนผมในนามโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับข้าราชการทั้งสี่ท่าน ที่ท่านได้เพาะบ่ม อบรมสั่งสอนลูกๆนักเรียนจนเป็นบุคคลที่ มีจิตที่พึงประสงค์เป็นเยาวชนที่สำคัญของประเทศชาติในปัจจุบันและในอนาคต ในโอกาสที่ที่เข้าสู่หลักชัยที่ หกสิบเอ็ด ผมในนามของสุวรรณภูมิวิทยาลัย ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่เพื่อนน้องชาวสุวรรณภูมิวิทยาลัยขอขอบคุณ ที่พี่ใหญ่ทั้งสี่ท่าน ได้อบรมเพาะบ่มเป็นพี่ใหญ่ เป็นแนวทางวิถีในการดำเนินงานของโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย สุดท้ายนี้ ผมในนามสุวรรณภูมิวิทยาลัยขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยหลวงปู่วัดท่านเจ้า จงดลบันดาลให้พี่ทั้งสี่คน จงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปสวัสดีครับ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง